ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Microsoft Office สองพันสิบหก นะครับ แบบโปรนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วกดที่ Here ครับ แล้วก็ Copy ลิงก์นะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์นั้นนะครับ แล้วมันก็จะแสดงหน้านี้มานะครับ ก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอมันสามวินะครับ หลังจากนั้นก็กด get link ครับ แล้วก็กดตรงปุ่มสีเขียวนะครับ คลิกดาวน์โหลดลิงก์ แล้วคลิก here to start นะครับ แล้วก็มันจะเด้งมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากดเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ผมจะกลับมาหลังจากที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ
ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดตัว Activate นะครับ ก็คัดลอกไปเลยครับ อืม เรามันไปไปไอตัวนี้ก็จะโหลดไม่นานมากนะครับ เพราะไฟล์มันน้อย แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ พวกเว็บนี้ ก็ให้เราเปิดไอตัวโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ โอ้ยเครื่องกาก กดโชว์กากเนี่ย ตอนนี้เครื่องมันใช้อย่างนี้ครับ ออกมาแล้ว กว่าจะมา ก่อนอื่นคุณก็ต้องมีไอตัวโปรแกรม power iso นะครับ คุณต้องเลือกตรง Exec ไม่ใช่เนี่ย Mouse Image to Drive F นะครับ ก็รอมาสักครู่ครับ แล้วคลิกเข้าไปที่ Drive F นะครับ ก็กด Setup ไอไฟล์นี้มันถ้ามันขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ ให้คุณกด ตรงนี้นะครับ ที่ Google ครับ แล้วเลือกดาวน์โหลดครับ ให้คุณดาวน์โหลดด้วย ไอ ดี เอ็ม นะครับ มันถึงจะดาวน์โหลดได้ครับ ผมจะกลับมาหลังจากที่ติดตั้งตัวโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากด close ไปครับ มีขึ้นเต็มเลย อันนี้ กาลีน่าแชทผมไม่สนใจ แล้วก็ให้เรา ไปที่ ตัว Activate ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เนี่ยไปทุกอย่าง อ๋อ ตัว Activate นะครับ คุณต้องปิดพวก Antivirus ด้วยครับ ให้เราดาวน์โหลดใหม่นะครับ ก็จะได้นะครับ ก็ ให้เรา แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์มันออกมา โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Extract ครับ แล้วกด Setup รอมันสักครู่นะครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วก็หายไปอ่ะอะไรเนี่ย อ๋อ แล้วก็ให้เรากด continue นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เรา activate นะครับ โดยการ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วกด activate นะครับ รอมัน รอมันเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาหลังจากที่มันเสร็จแล้ว เอาเลยนะครับ ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับ มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะฮะ ก็ให้คุณกดปิดไปเลยนะครับ ส่วนไอ้ activate นี่ผมก็ activate เสร็จแล้วนะครับนะครับ มันขึ้นละ complete นะครับ ก็ให้เราลองเข้า Microsoft Office Microsoft Word ดูนะครับ คุณไปเลือกที่ Option นะครับ แล้วก็ ที่ Language นะครับ เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วปิดไปนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ มันก็จะกลายเป็นภาษาไทย แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ ใต้ คอมเมนต์นะครับ หรืออยากให้ผมสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ